สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Vogue Thailand นัทมีเรียนนะคะ
Vogue Thailand
รับบทเป็น Evil Queen ค่ะ
ค่ะโบเมลดานะคะรับบทพากย์เป็น Snow White ค่ะ
และนี่คือรายการ
และนี่คือรายการ
What's in my bag ค่ะ
ใช่แล้วจ้า
คุณมีอะไรคะ
หวีค่ะ เป็นผู้หญิงเราจะขาดหวีไม่ได้เราต้องแบบ ใช
ถึงแม้ว่าผมเราจะเท่านี้แต่เราก็เหมือนเท่านั้น
่ ใช่ ไม่งั้นเราต้องเอาส้อมมาหวีแบบแอเรียล
ของเราชิ้นที่สองนะคะ เป็น hand cream ค่ะ
โอ
มือจะได้นุ่มๆ
้
เป็นแบบกระปุกกระปุกกระปุก
หอมไหมคะหอมไหมคะเฮ้ยหอม
หอมเนาะ
หอมชื่นใจ
แต่ว่าอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นยาหม่องนะ <laughs> อาจจะคล้ายนิดนึง
<laughs>
น่ารักน่ารักชิ้นที่สองไหมคะ
ค่ะ ชิ้นที่สอง
เยอะจุง
ผ้าอนามัยค่ะ
ว้ายจริงๆมีนะ แต่เอาออกของเราสีชมพู
ผ้าอนามัยต้องมีเพราะว่าใกล้แล้ว
เหรอ
หนูจริงๆหนูเตรียมตัวไว้ตลอดเลยเพราะเราไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เป็นคนไม่ปวดท้อง
เหรอคะ ของเรานะของเราของเราก็ใส่แบบหม่องๆนะอุ้ยมันไม่ได้อ่ะ
เครื่องหอมอะคะเป็นเครื่องหอมอะคะอุ้ย
อันนี้ฝาเปิดแล้ว
เป็นกลิ่นยังไงคะแม่
มันจะแบบก็ธรรมชาติเบาๆมันเล็กดีไม่ค่อยได้กลิ่นแล้วนะเพราะใช้เยอะแล้วอะ
กลิ่นแบบผู้ใหญ่
<laughs> หรอจริงเหรอ มันเล็กดีค่ะมันก็แบบ
แต่มันน่ารัก
ดูทรงๆแบบดูแบบว่า
ติดแกลมนิด
สีเขาจะแบบว่าดูแบบว่า คุณนายนิดนึง <laughs> ชิ้นที่สามอะไรเอ่ย
ๆจริง ชิ้นที่สามของโบอะโบก็เป็นยาดมเหมือนกัน <laughs> เลิศไหมคะ
ดูแบบว่าวิบวับประดับดาวมากเลยนะคะ
ของกินอย่างนี้ไงแม่เนี่ย
ยังไงคะ อันนี้กลิ่นเนี้ยกลิ่นยอดนิยม
ใช่
<laughs> ได้แล้วแบบสดชื่นมากนะคะเพราะว่าได้อารมณ์มากชิ้นที่ 3 นะคะโทรศัพท์ค่ะฮัลโหลขาดไม่ได้อะบางทีมันก็แบบนิดนึงบางทีเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าต้องตามตัวคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันด่วนๆนะมันต้องใช้แต่ว่าไม่ได้ติดขนาดนั้นนะคะแค่ใช้ทุกวัน
ใช่ค่ะ แม่โทรศัพท์ใช่ไหม เพลิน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  ใช่ใช่ ส่วนหนูติดค่ะ
ยังไงคะ
ติดเลยเหมือนกันนี่ก็ขาดไม่ได้นี่คือชีวิตคือถ้าไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอะไรเอาคนนี้ไปรอด
เนาะ ใช่ถูกแล้วมีอะไรก็ตามใครได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรดีเนาะชิ้นที่4ใช่ไหมคะ
หนึ่งสองสามสี่
อันนี้เป็นลูกอมกระปุกลูกอมอันนี้ประมาณแบบ30ปีแล้ว
หรอคะ
จริงๆที่ซื้อตั้งแต่ตอนไปเมืองนอกค่ะมันก็จะแบบว่าเปิด
ดูดีมาก
ปุ๊บกดปั๊บ
อุ้ยแล้วลูกอมโอ้โหลูกอมสวยมากเลยค่ะรสชาติอะไรอะคะแม่
ใช่ มินบอล
หรอ
มีขายเซเว่น
สวยอะ
ก็คือเปิดออกมาแล้วก็ใส่น้องเขาไปหรือบางทีแบบว่าใส่ลิปสติกก็ได้แบบปาดๆ
อ่าแบ่งแบ่งเปาะเปาะเปาะ
บางทีแบบมัน นางมีช่องไงสามารถแบบลวงได้ว่าเอ๊ะอันนี้ใส่นู้นอันนี้แล้วก็ปิดปั๊ว
เก๋มาก เป็นคนที่ functional มากเลยค่ะ
น่ารักเนาะ
อืม
และสุดท้ายค่ะชิ้นที่5
กันตายกันหิวแต่ไม่รู้กินแล้วตายหรือเปล่า
ไม่แน่
กินแล้วอาจจะหลับเลยก็ได้นะคะสิ่งนี้ อย่าบอกนะ
ชิ้นสุดท้ายของเราขาดไม่ได้ กระจกวิเศษ
เอาไว้ทำอะไรคะ
บอกค่ะเธอเช็คไงเช็คเช็คแบบเราต้องเช็คเพราะบางทีแบบ
ความสวยมันอยู่แต่ในกระจกนี้เท่านั้นเลยอ่ะ
อืม <laughs> เราพูดไป
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเราเสกไม่ให้มียาพิษแล้วเราเสกให้เธอแบบว่าสวยกว่าเราก็ได้
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
เรื่องจริงมันเป็นแบบนี้
งม และนี่นะคะคือ What's in my bag ของเรานะคะ
แต่จริงๆแล้วสโนไวท์เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงที่มีความร่าเริงเนาะจิตใจดีเรารู้สึกเลยว่าเป็นคือเขาเป็นแบบเทพนิยายอ่ะหรือว่าเป็นเขาเรียกแอนิเมชันเรื่องแรกขอ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ หนูว่าเขาเป็น
งพวกเราที่เราได้รู้จักเลยเนาะค่ะ
ผู้หญิง ใช่ใช่อะค่ะ แล้วก็เป็นผู้หญิงในอุดมคติ
อืม
ของหนุ่มๆหลายคนที่แบบว่าต้องเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนอ่อนหวานอย่างเงี้ยเนาะอืมใช่
ใจดีมีเมตตาต่อสัตว์นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนสำหรับตัวแบบว่า Evil Queen เนี่ยก็จะมีความแบบถ้าในแบบแอนิเมชันที่เราเห็นเนี่ย
สวยสง่าเนาะ
รู้สึกว่า จริงๆในแอนิเมชันนะเขาจะน่ากลัวนะเขาจะดูดุดุไม่ได้สวยอย่างในแบบว่า live action นะ
แต่หนูอะรู้สึกว่าสัดส่วนหุ่นเหินต่างๆรูปลักษณ์ภายนอกเขาสวยมาก ผิวขาว อก
อืม
เอวโพกเขาคือแบบถูกต้อง
แต่ว่า live action มันจะมีอะไรที่แบบปังกว่าไงคือมีความแบบสง่าดูมีเสน่ห์มี
ใช่ค่ะ
powerful มากๆเลยอะรู้สึกว่ามันต่างค่ะมันไม่เหมือนกับที่เราเห็นเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ดีใจมาก
ตื่นเต้นเนาะตกใจเหมือนกัน
ตอนเอาง่ายๆแค่ตอนที่รู้ว่าต้องไป cast อะค่ะคือปกติไม่ชอบ cast งานเลยแต่ว่าอันเนี้ยคือตัดสินใจเลยว่าไปเป็นอะไรที่เราอยากลองแล้วก็อยากจะทำมากๆอะไรเงี้ยแล้วพอรู้ว่าได้ปั๊บก็ยิ่งแบบ
อืม yes
ในที่สุด ฉันก็ได้เป็นเจ้าหญิงอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่ ใช่ก็ต้องแบบขอขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าดีใจไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะคะพอรู้ปุ๊บแล้วแบบมันเหมือนกับว่ามันน่าจะท้าทายเราแล้วก็พอได้ไปทำจริงๆอะมัน
อืม
challenge เราจริงๆมันได้ความรู้สึกว่าเราได้ทำอะไรหลากหลายอะนอกจากที่เราจะพากย์แล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสได้ร้องเพลงด้วยซึ่งเพลงก็ไม่ง่ายนะคะแต่มันสนุกเรารู้สึกว่าเรื่องอะเขาดำเนินไปแบบ เร็วแบบกระชับแล้วดูแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความสุขอะเราอยากจะให้คน
ใช่ใช่
มารู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกว่ามันสนุกมากๆนะคะแล้วก็มันได้ความเพลิดเพลินมันแฟนตาซีมันมีหลากหลายมิติมากๆโดยเฉพาะแบบ เราได้ทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ได้ทำอะค่ะเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ให้โอกาสพวกเราทั้งสองคน
ใช่ค่ะ ขอบคุณครับ โอ้โบเตรียมใจอย่างเดียวเลยเพราะว่าจริงๆเราก็คือคนที่ไม่รู้เรื่องการพากย์แล้วก็การร้องเพลงแบบ feeling นี้เลยแบบ100%นะคะของโบอะโบก็รู้สึกว่า แค่เตรียมใจไปแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับสิ่งที่คุณครูเขามอบหมายมาให้แล้วครูเขาป้อนอะไรมาให้เราก็ทำตามอย่างเดียวเลย
ค่ะก็เหมือนกันค่ะจริงๆแล้วนัทเองก็อาจจะเคยแบบพากย์มาแล้วบ้างนิดหน่อยนะคะแต่อันนี้คือแบบเต็มรูปแบบจริงๆแล้วก็มันค่อนข้างสิ่งที่เราต้องเตรียมคือทั้งสุขภาพกายและใจอะค่ะหมายถึงว่าร่างกายเราต้องพร้อมนะคะพอไปถึงปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเขาจะเตรียมให้เราหมดแล้วเราก็ทำกันบ้านให้ดีตั้งใจโฟกัสสิ่งที่เราต้องฝึกสติอะมีสมาธิกับมันเพราะว่ามันต้องทุกอย่างมันเป๊ะหมดเลยอะค่ะมันทั้งการพูดการใส่อารมณ์เข้าไปมันไม่ใช่ว่าเราจะใช้แค่เสียงอะแต่มันต้องมีอารมณ์ความรู้สึกที่เราไปเป็นตัวเขาเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันท้าทายแล้วมันก็ทำให้เรามีความสุขโดยทั้งบทเพลงด้วยเนาะเราก็ต้องแบบเพราะแล้วโบร้องเยอะมากหลายเพลงนะอยากจะบอกเลยว่า
ใช่ค่ะ เพราะมาก
ต้องปรบมือว่าเก่งจริงๆแล้วก็เกินความคาดหมายมากๆเพราะว่าเพลงแบบ นอกจากเพลงที่เพราะแล้วเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยสำหรับครั้งแรกของโบด้วยพี่ก็แบบรู้เลยว่าน้องตั้งใจมากนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนถ้าได้ไปฟังต้องเซอร์ไพรส์มากๆแน่
ใช่ค่ะใช่ใช่ แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่านะคะเพราะว่าในเวอร์ชัน
ค่ะ
Live Action เนี่ยตัวแม่มดเองราชินีเอง
ค่ะ
ก็มีร้องเพลงด้วย
ใช่มีร้องเพลงด้วยแล้วก็ขอใบ้นิดนึงว่ามีสองเสียง
อุ้ย เราโบฟังมาแล้วด้วยคือมาก
ต้องไปดูกันนะคะว่าอีกเสียงหนึ่งหรืออีกอันนึงมันเป็นอะไร
ทำถึงมาก ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าใน part โบอะ Snow White เวอร์ชัน Live Action เนี่ยเขาค่อนข้างเข้มแข็ง แล้วก็มีจุดยืนเป็นของตัวเองที่ชัดเจนมากๆ สิ่งใดที่เขาอยากจะทำอยากจะ มุ่งเป้าไปเนี่ยคือเขาทำให้เต็มที่และทำได้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบว่ารักความยุติธรรมมากๆไม่ชอบให้ใครถูกเอาเปรียบเลย คือเขาก็จะมีเป็นแบบว่าชาวเมืองของเขาอย่างเงี้ยค่ะที่รู้สึกว่าเขาเห็นแล้วว่าเขาไม่มีความสุขเลยอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาอยากจะดูแลช่วยเหลือ ก็เลยรู้สึกว่าเออ Snow White เวอร์ชันนี้คือเข้มแข็งมากๆแล้วก็ มีความน่ารักหวาน happy ชื่นใจเห็นแล้วก็แบบอืมเนี่ยค่ะอืม
ใช่ จริงค่ะก็สำหรับตัวละครของ Evil Queen นะคะก็ คือจะบอกว่าเวอร์ชันนี้นะคะแล้วก็ในแบบ Live Action เนี่ยเขาจะมีความสวยสง่าแล้วก็น่าเกรงขามแล้วเขาหลากหลายมิติอะค่ะในหนึ่งซีนของเขานี่คือเขาเล่นแบบขึ้นลงแบบเดาทางเขาไม่ได้เลยบางทีเขาก็เกรี้ยวกราดบางทีเขาก็ดุบางทีเขาก็ออกคำสั่งหรือบางทีเขาก็แบบมีความแบบเชิดกดคนเนี่ยแต่เขายังคงความสวยสง่าของเขาถึงแม้ว่าเขาจะสวยอยู่แล้วแต่เขาก็ยังไม่พอใจในความสวยเขาแต่เขาก็
อืม
มันมีเสน่ห์แล้วก็มีพลังมากๆค่ะอยากให้ไปดูว่าแบบมันต่างจากที่เราเห็นอย่างสิ้นเชิงจากที่เราเคยเห็นแบบในแอนิเมชันมาก่อนอะไรทุกอย่างมันไม่เหมือนที่เรารับรู้เลยแล้วมันมีภาพที่มันสวยงามมากๆอยากให้ทุกคนไปดูถึงความอลังการของเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ โมว่าโบทำไม่ถึง
เหรอ
โมว่าโบทำไม่ถึง
ด้วยหมายถึงเสียงใช่ไหม
ถ้าให้โบสลับ เสียงด้วยแล้วก็ inner ข้างในโบเป็นคน inner บางจะไม่ได้แบบว่า inner เยอะ
อืม
ยาก แค่หนูฟังที่พี่นัทพากย์หนูก็แบบโอ้โห พี่นัทแหละอย่างเงี้ยล่ะ <laughs> ให้พี่นัทเป็นดีแล้ว
โอ้ยสำหรับสโนไวท์นี่เหรอสโนไวท์ก็อาจจะแบบ
โบน่าจะยาก หนูว่าพี่นัททำได้
เสียงเล็กเสียงน้อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่นี่คือ
ฮัลโหล
บ่อน้ำอย่างเงี้ย
เออแต่พี่ว่าพี่อาจจะแบบพากได้นะพี่ว่าร้องก็น่าจะได้แต่พี่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันเหมาะแล้วเนาะ <laughs> สิ่งที่เรา
ใช่
ตอนนี้มันก็เหมาะแล้วค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบสโนไวท์ในอีกโทนอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ณวันนี้อยากให้ทุกๆคนมาดูในเวอร์ชันพากย์ไทย
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ที่แบบว่าทุกคนต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆค่ะ
ไม่อยากให้พลาดจริงๆค่ะเพราะว่าเป็นเวอร์ชัน live action ด้วยเป็น อะไรที่ค่อนข้างอยากให้ทุกคนเปิดใจมารับชมกันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่า Snow White จะต้องแบบไม่สู้คนหรือเปล่า
อืม
เวอร์ชันนี้เขาสู้คนนะจริงๆเวอร์ชันนั้นเขาก็สู้คนนะแต่อันนี้คือเขาแบบทำให้เห็นเลยว่าการที่เรามีจุดยืนการที่เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้
อืม
แล้วก็เรื่องความรักด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องมองคนด้วยที่รูปลักษณ์ภายนอกรักที่ ในสิ่งที่เขาเป็นอย่างเงี้ยก็เรื่องนี้ก็จะมีให้ได้รับชมกันค่ะ
อืม
แล้วก็สามารถรับชมได้ทุกช่วงวัยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกหรือว่า
อืมใช่
ใครก็ตามพี่ป้านาอาเชิญกันมาดูได้เลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยน่ารักมากๆแล้วก็ครบรสมากๆด้วยค่ะ
ใช่ค่ะกลมกล่อมจริงๆแค่ฟังเพลงหรือว่าดูฉากหรือว่าสิ่งที่เขาใส่ในรายละเอียดอะค่ะคือเขาจะดูแบบมีมิติทุกอย่างไหลลื่นดูแล้วสนุกเพลินจนเราคิดว่าเอาจบแล้วเหรอแป๊บเดียวเองเหมือนดูใช่ค่ะก็อยากให้ดูทั้งสองเวอร์ชันนะคะทั้งแบบภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาไทยเราก็จะได้ชมพวกเราด้วยนะคะเพราะว่าตั้งใจมากๆทั้งร้องทั้งพากย์ด้วยแล้วก็รับรองค่ะว่าสนุกอยากให้ทุกๆคนไปชมกันนะคะวันที่20มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ
ใช่ภาพดีมากด้วย ใช่